นี่นะครับเสียงจะดังไปหน่อยอันนี้จะเป็นท่อ p v c นะครับ อ้าวไม่อีกหนึ่งคลิปแล้วครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ขอกรับสวัสดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เขาดูคลิปผมช่อง DIY เนาะแล้วก็กดติดตามให้ผมมาเรื่อยๆให้ผมมีกำลังใจทําคลิปต่อไปหาสิ่งแปลกๆมาให้เพื่อน,น,นๆดูเหมือนเดิมนะครับ <c oughs> วันนี้ผมก็จะมานําเสนอไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเพิ่งผลิต DIY ขึ้นมาเมื่อกี้นี้เนาะ จะพูดว่าเป็นเครื่องอะไรดีแล้วครับเครื่องเจียเครื่องตัดขนาดเล็กนะครับเพราะว่าผมมีมอเตอร์เล็กตัวนี้นะครับแลวผมก็จะมาทำตัวนี้ใส่นะครับหลักการทําง,งานมันก็ประมาณนี้นะครับนี่เป็นมอเตอร์ดีซีเนาะตัวนี้จะเป็นมอเตอร์แปลงถ่านนะครับ <c oughs> นี่นะครับหลักการทําง,งานมันแรงเอาเรื่องอยู่นะครับ แต่ว่าควบคุมรอบได้นะครับผมได้ใส่มูลุ่มควบคุมรอบตัวนี้อยู่นะครับน,นะครับเวลาจะตัดใช้งานแล้วก็สามารถปลดรอบลงได้นี่นะครับจะตัดแรงตัดเอ่อพอดีเร่งรอบผมเร่งรอบสุดเลยนะเนี่ยเนี่ยแล้วก็สวิตตัดตัวนี้แยวผม <c oughs> ผมจะมาตัดให้ดูนะครับเพื่อนว่ามันแรงจริงเปล่า ให้ลองไปเรื่อยๆตัวน,นี้ไม้จิ้มฟันพุดนะครับคับแล้วก็ตัวน,นี้นะครับพเพื่อนๆอาจจะเครื่องจะแรงไปผมจะพอแล้วก่อนเราไปตัดชิ้นงาน DIY แล้วเนาะเห็นไะครับ,รบพเพื่อนโอ้ นะครับเสียงจะดังไปหน่อยอันนี้จะเป็นท่อ PVC นะครับ,อ,นนรอ,รรบอันนี้เล่นเื่องรึ่งหนึ่งนะครับนี่นะครับเพื่อนขาดแล้วแรงเอาเรื่องครับนี่ นะครับนี่สวิทตัวนี้ตัดชิ้นงานในเล็กก็น้อยแล้วเนาะ,นะถ้าเราจะเปลี่ยนใบมีดก็ได้นะครับเพื่อนๆอยากเ้ยจะเปลี่ยนเป็นเจียก็ได้นะครับถอดตัวนี้แล้วก็เป็นเจียไปตัดเหล็กในิดๆกน้อยถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าผมเอาอะไรใส่ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเรา ใช้งานไปานานๆมันมันจะสึกหรือว่าจะหลวมขยับได้อย่างนี้นะครับน้อททาใหา้ตัดเราเปลาไปตัดมันก็จะไม่เวิร์คมันจานั้นได้แต่ว่าสิ่งนี้ที่ผมเอาใส่ก็คือนี่นะครับผมใส่บูธพัดลมนะครับแปดมิลน,นะครับแกนแปดมิลข้างในเนาะบูธพัดลมหนึ่งตัวเนี่ครับหน้าตามก็จะเป็นอย่างนี้ <c oughs> หน้าตามจะเป็นบูธพัดลมอย่างนี้แปดมิล ผมใส่หนึ่งตัว <c oughs> หน่อยขออภัยครับแล้วก็ผมก็จะทำตัวล็อกเพราะว่าตัวนี้ในเมื่อมันไม่มีเหลี่ยมเนาะแล้วเมื่อเราใส่นี่มันก็จะขยับอย่างนี้ได้แล้วก็ทำตัวล็อกท่อ PVC แล้วก็เจาะน็อตสี่ตัวยึดกดตัวนี้ไว้นะครับทำช่องให้ท่อ PVC นิดหนึ่งเพืเเนน่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ บางคนว่าจะทําทไปทําไมไปซื้อหินเจียก็จบอ๋อก็คือเราชอบอย่างนี้เนาะดีวายมอเตอร์เล็กถ้าใครมีมอเตอร์ใหญ่กว่านี้ก็สามารถเพิ่มใช้ได้นะครับเพื่อนตัดแปลงใหญ่กว่านี้แรงกว่าเดิมนี่นะครับเป็นแนวทางเนะเพื่อนเนาะเมื่อเราจะตัดเด็กก็เราโอ้หันตลดด่ล่างไปกสมมติว่าเราจะตัดเหล็กเจียเหล็กตัดโน่นตัดนี่ ก็ถอดเปลี่ยนไปมีดได้นะครับเพื่อนเนี่ยเช่นจะใส่ตัวใหญ่นี่ก็ได้ใส่ตัวเล็กนี่ก็ได้เใส่ตัวเล็ก,กดูเนาะนเอาแบนลองก่อนแต่ว่ายังไม่ได้ทำตัวไอออะไรละ่ะตัวบังอันนั้นไว้นะครับ อันนี้มาสาธิตให้เพื่อนๆดูก่อนนี่รดจะเล็กไปนิดนึงเวลาเราตัดเหล็กเจียเหล็กเจียอะไรเหตุผลว่นเหล็กนะครับตัดขาดนะครับนนแรงเอาเรื่องนะครับ กำังสาธิตนะครับเพื่อนเกรงใจเพื่อนข้างห้องโอเคครับผมบายบา่แรงเอาเรื่องคือหลักการต่อสวิตก็ไม่ยากนะครับผมทําตัวนี้ใส่เข้ามาแล้วก็ที่ว่าเหมือนพุลุงพลังนี่ก็เพราะว่าให้มันมีไฟสว่างเฉยถ้าถ้าไม่ให้มีไฟสว่างแค่สองเส้นผ่านครับประมาณตัวนี้เฉยน,นะครับบวกลบโอเคครับผม